สำหรับมอเตอร์ลูกนี้นะครับ ไม่ทำงานนะครับเป็นมอเตอร์ถังปั่นแห้ง เครื่องซักผ้า ขนาดสองถังนะครับเป็นมอเตอร์ปั่นแห้งมอเตอร์ไม่ทำงาน เช็คค่าโอห์มเบื้องต้นนะครับโอห์ม ขดรันขาด เราก็จะทำการถอดเอาสเตเตอร์นะครับออกมาเอาแกนออกมานะครับ แล้วก็จะมาเช็คขดลวดกันถ้า พอจะต่อได้นะครับเราก็จะต่อขดลวดแต่ถ้าดูสภาพแล้วนะครับไม่สามารถต่อได้เราก็จะทำการพันมอเตอร์ใหม่ เพื่อจะไม่เป็นการเสี่ยงนะครับถ้าขดลวดยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเราก็สามารถต่อ เส้นที่ขาดแล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้า ขดลวด ดูแล้วสภาพไม่สมบูรณ์นะครับเราใช้ดุลพินิจดูแล้วไม่สมบูรณ์เราก็จะทำการถอดขดลวด แล้วก็ พันขดลวดใหม่นะครับ ขดลวดที่เราจะนำมาพันนี้จะเป็นขดลวดทองแดงแท้นะครับ คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับอย่างดี ทนต่อความร้อนและความชื้นนะครับเราจะมีเราจะทำการอาบน้ำยาวานิชเข้มข้นสูงนะครับเพื่อที่จะป้องกันความชื้นและความร้อนนะครับทำให้มอเตอร์ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ ของเดิมไม่ใช่ทองแดงแท้นะครับ แต่ของเราที่ใช้เป็นทองแดงแท้นะครับ เกรดพรีเมียม ในคลิปถัดไปก็จะเป็นการพันมอพันขดลวดและก็ ประกอบทำเป็นสองคลิปนะครับเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์การถอดขดลวดออกมานะครับวิธีการถอดขดลวดที่เราไม่ต้องตัดนะครับ ไม่ต้องตัดขดลวดไม่ต้อง ใช้กรรไกรตัดหรือว่าไม่ต้องใช้ ลูกหมูตัดนะครับ เราจะใช้วิธีแกะ แกะออกมาทีละขดนะครับ นี้บุดแห้ง สนิมขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ต้องการถอดนะครับแบบไม่ต้องตัด เพื่อที่จะมานับรอบนะครับแล้วก็พันขดลวดใหม่ นี่นะครับสายขาดมีอยู่เส้นหนึ่งเจอแล้วนะครับเป็นสาย ขดรันนะครับ แต่ที่มันเป็นคราบขาวๆนะครับมันจะเป็นคราบ เหมือนเป็นความชื้นนะครับเชื้อรา ก็มีโอกาสขาดนะครับหลายเส้นนะครับ ที่เช็คดูนะครับตอนนี้มีขดรันขาดอยู่หนึ่งเส้นนะครับที่เราวัดขั้วโอห์มไม่ขึ้นนะครับ เจอละ สายที่มันขาด ขดนี้ นี้ กดกดรัน กดรันขดใหญ่ กดรันใหญ่ ขาด มีมอเตอร์เครื่องซักผ้า ถังปั่น ตัวนี้เราก็สามารถต่อได้แต่ว่าดูลักษณะแล้วนะครับ มีอีกหลายเส้นนะครับที่เป็นรอย เสี่ยงนะครับถ้าเราจะต่อเส้นนี้นะครับแล้วก็โอกาสที่เส้น ถัดไปมันจะขาดก็มีนะครับเราจะทำการถอดขดลวดนะครับออกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พันใหม่ ขดลวดที่เราใช้พันนะครับเป็นขดลวดทองแดงแท้นะครับ อาบน้ำยามาอย่างดีนะครับเราก็จะอาบน้ำยาเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นฉนวนกันความ ร้อนกันช็อตนะครับ ขดลวดของเดิมนะครับที่เรากำลังถอดอยู่นี้เป็นมีเนียมนะครับไม่ใช่ทองแดงแท้นะครับ แต่ขดลวดที่เราจะพันเข้าไปใหม่เป็นขดทองแดงนะครับเป็นขดทองแดงแท้นะครับซึ่งคุณภาพ การใช้งานอายุการใช้งานนะครับก็จะ ทนกว่านะครับเป็น ขดลวดทองแดงเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เราก็จะอาบน้ำยาวานิชอย่างดีนะครับ นี่ก็จะเป็นการเคาะนะครับให้ขดลวดมันคลายตัวนะครับ เนื่องจากมันจะมี น้ำยาวานิชอาบไว้นะครับมันจะแข็ง แล้วก็ใช้ค้อนยางนะครับหรือว่าเป็นด้าม ครีมก็ได้ที่เป็นพลาสติกนะครับเคาะ ให้รอบๆ เคาะให้นิ่มแล้วก็จัดสายนะครับจัดสาย แล้วก็ถ้าต้อง จากนั้นเราก็ใช้เชือกมัดนะครับมัดเป็นเป็นคู่เป็นคู่ไว้นะครับเป็นขดไว้มัดเป็นขดไว้นะครับแล้วค่อยๆถอดออกมาทีละขด ใช้ ใช้เชือกนะครับมัดเป็นขดขดไว้นะครับขด
ถอดขดลวดเพื่อจะนับรอบนะครับ
ขดนอกขดใหญ่ขดเล็กนะครับ มัดขดใหญ่ขดเล็กไว้เพื่อที่จะง่ายในการนับนะครับ เนี่ยครับเป็นวิธีที่ถอดขดลวด
ใหญ่ขดเล็ก
โดยที่เราไม่ต้องตัดนะครับ ผมเคยแรกๆผมเคยใช้กรรไกรตัดปลายด้านหนึ่งนะครับตัด แล้วทีนี้มันฟูนะครับเวลาเราใช้กรรไกรตัดแล้วมันฟู เวลาดึงออกก็ดึงออกยากครับ
สับเข้าใจ
ใช้วิธีนี้ง่ายกว่าครับเท่าที่ทำมานะครับ เราจะใช้เวลาในการแกะง่ายกว่าเร็วกว่า หรือแม้กระทั่งใช้ลูกหมูตัดด้านหนึ่งนะครับลูกหมูตัดด้านหนึ่งแล้วไปดึงไปอีกด้านหนึ่งนี้ก็ เอาออกยากเหมือนกันครับเคยทำมาแล้วนะครับใช้ลูกหมูตัด เพราะตัดลูกหมูแล้วปลายปลายส่วนที่เราตัดมันจะเป็นฟูนะครับ เป็นฟูแล้วก็เป็นเป็นแน่นตรงรูสเตเตอร์นะครับทำให้ดึงออกยาก แต่ถ้าใครมีเครื่องมือในการดึงนะครับเป็นเป็นไฮดรอลิกดึงก็จะง่ายนะครับเหมือนที่เขาทำ ต่างประเทศเขาทำกันนะครับ สำหรับมอเตอร์ลูกใหญ่ แต่มอเตอร์อย่างพัดลมหรือว่าเครื่องซักผ้านี่เราใช้วิธีนี้นะครับก็ได้นะครับ ถอดออกง่ายเช่นกัน เพื่อนๆลองลองนำไปทำดูนะครับวิธีนี้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้ยังไม่เคยเห็นมีใครทำนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับจะ รู้ว่ามันใช้ได้จริงนะครับออกง่าย แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปเผาทองแดง สำหรับมอเตอร์ พัดลมและเครื่องซักผ้านะครับ แต่เป็นถ้าเป็นพัดลมตัวใหญ่นะครับ เป็นพวกสามเฟสพวกอะไรนี่ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยนะครับ หากชื่นชอบก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นี้ก็ดึงออกมาทีละขดมันก็จะง่ายนะครับง่ายแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการนับขดลวดนะครับนับรอบนี้เราก็นับง่ายนะครับ ถอดออกมาเอาเชือกมัดไว้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการถอด มอเตอร์แล้วก็ถอด ขดลวดนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับติดตามชมกันนะครับผมจะพันขดลวดแล้วก็มามาเข้าสเตเตอร์ แล้วก็จะทำการประกอบลองมอเตอร์กันนะครับ หรือใครมีมอเตอร์เก่านะครับนำมาซ่อมมาพันมอเตอร์ใหม่ได้นะครับ ส่งมาได้เลยครับผม ติดต่อตามเบอร์ในคลิปเลยนะครับ ที่อยู่ก็จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคนที่กดแชร์ สำหรับคลิปถัดไปนะครับติดตามรับชมได้นะครับพันมอเตอร์พันขดลวดทองแดงนะครับแล้วก็ นำขดลวดทองแดงเข้าสเตเตอร์นะครับแล้วก็จะทำการทดสอบมอเตอร์ ตอนนี้สเตเตอร์เราก็จะ ทำการทำความสะอาดขัดนะครับขัดสนิม ขัดสนิมเสร็จแล้วก็จะเป็นการพ่นกันสนิมนะครับ พ่นกันสนิมไว้ พ่นแล้วก็เคลือบนะครับเคลือบไว้อย่างดีนะครับ สำหรับใครที่เอามอเตอร์ของเราไปใช้นะครับหรือซื้อมอเตอร์ของเราไปใช้ ผมรับประกันได้เลยว่าคุณภาพดีแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นขดลวดทองแดงแท้สเตเตอร์ทำความสะอาดขัดพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ ไล่ความชื้นไม่มีความชื้นนะครับ ท่านเอาไปใช้แล้วก็ จะรู้ว่ามอเตอร์ทำงานเงียบนะครับ แล้วก็คงทนถาวรไปอีกนาน คงทนถาวรไปอีกยาวนานนะครับคุ้มค่ากับเงินไม่กี่ร้อยบาท เราทำงานทุกขั้นตอนด้วยความใส่ใจนะครับ เราทำงานทุกขั้นตอนพิถีพิถันใส่ใจในคุณภาพ เพื่อชื่อเสียงและผลงานของเรา ช่างพงบริการ แอร์บ้านจานดาวเทียมเครื่องซักผ้าตู้เย็น พัดลม รับซ่อมพัดลมมอเตอร์นะครับรับซ่อมมอเตอร์ รับซ่อมมอเตอร์พัดลมรับพันมอเตอร์พัดลมเครื่องซักผ้า ทุกยี่ห้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับในการพันขดลวดและก็ นำขดลวดเข้าสเตเตอร์ ครับพ่นทับด้วยเคลียร์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ